We found love here. Together we will shine, but we know we're running out of time, 'cause we met like strangers in the night. Don't tell me it's over.
สวัสดีครับกลับมาพบกับตั๊กกับ takgetboo อีกแล้วครับอาจจะประหลาดหน่อยแต่วันนี้เห็นลุคแปลกๆมีอะไรอยู่บนหัวอ่ะก็อาจจะเห็นหัวคลิปไปแล้วเนาะ ว่าวันนี้ตั๊กจะมาทำอะไรนะอ่ะเกริ่นก่อนเนาะน้องที่เห็นบนหัวนี่คือน้องไลอันใช่ไหม ก็เป็น character หนึ่งในของ kakaofriend เนาะจริงๆ kakaofriend เขาจะมี character หลายตัวแต่ว่า ตั๊กอะชื่นชอบ character ตัวนี้คือน้องสิงโตไลอันตัวนี้เนาะก็จริงๆอะตั๊กมีของค่อนข้างเยอะ ที่เป็นน้องไลอันนะก็ไม่ว่าจะเป็นเป็นความชื่นชอบส่วนตัวเนาะก็จะเป็นมีตั้งแต่ขวดน้ำเห็นปะขวดน้ำน้องไลอัน มีอะไรอีกที่วางมือถือเห็นไหมเป็นน้องไลอันแล้วก็มีpower bank เนาะ power bank มีอะไรอีกอะมีกระจกอาจจะเคยเห็นใช้กระจกเนาะตัวน้องไลอัน แล้วก็มีพวกโมเดลอะไรต่างๆเนาะพวกลูกแก้วอย่างเงี้ย เนาะเป็นน้องไลอันคือ จะอาจจะบอกว่าทุกคนจะบอกว่ามาพูดถึงน้องไลอันทำไมเพราะว่า คือวันนี้ตั๊กจะมาทำ คือวันนี้ตั๊กจะมาทำตัวแต่งหน้าให้ดูเนาะโดยใช้ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ที่มีน้องไลอันเป็นแพ็กเกจหรือ kakaofriend นี่แหละเนาะเป็นแพ็กเกจเนื่องจากความชื่นชอบส่วนตัวล้วนๆเลยเนาะความชื่นชอบส่วนตัวล้วนๆ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าให้ดูโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ แบรนด์ต่างๆเนาะที่มันมีตัวแพ็กเกจที่เป็นของน้องไลอันประกอบกับตอนนี้แบรนด์ Cathy Doll เนาะเขาเพิ่งออก ตัวเครื่องสำอางที่มี character ของ kakaofriend เนาะแล้วก็มีน้องไลอันอยู่ในนั้น ออกมาพอดีก็เลยเอ้ยทำเป็นคลิปนี้ดีกว่าสนุกสนุกนะโดยแต่งหน้าของวันนี้จะมาแต่งหน้าโดยใช้ของทั้งหมดที่มีผลิตภัณฑ์เป็นแพ็กเกจของน้องไรอันเนาะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันเลยเดี๋ยววันนี้ว่าลุคออกมาจะเป็นยังไงเนาะโอเคมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าต้องบอกก่อนว่าวันนี้ตักทาสกินแคร์แล้วก็กันแดดมาแล้วแค่นั้นเนาะยังไม่ได้ทำอะไรเลยต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์วันนี้จะมาจากหลักๆทั้งหมด2แบรนด์เนาะ2แบรนด์แล้วก็ของบางอย่างเนาะของบางอย่างเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะต้องขออภัยแต่บางอย่างที่เป็นของ Cathy Doll เนี่ยหาซื้อได้นะเพราะเขาเพิ่งออกมาก็บอกเลยวันนี้จะมีของทั้งเป็นมีทั้งแบรนด์ Cathy Doll แล้วก็ The Face ใช่ป่ะ ใช่ไหม The Face Shop The Face Shop The Face Shop นี่เขาออกมา2ปีได้แล้วมั้งแต่เราไม่เคยใช้เนาะอ่ะโอเคก็ของวันนี้ต้องบอกเลยว่าตักมีตั้งแต่บาล์มลงผิวก่อนแต่งหน้าเนาะแล้วก็มีรองพื้นแล้วก็มีลิปสติก2แท่งเนาะก็ของที่ใช้วันนี้จะมีแค่4ชิ้นเนาะอ่ะมาเริ่มตัวแรกก่อนเลยนะตัวแรกที่ใช้วันนี้เขาเรียกว่า Oil Control Pore Balm เนาะน่าจะเป็นคล้ายๆ Primer แหละก็เป็นของยี่ห้อThe Face Shop เนาะหน้าตาเป็นแบบนี้ Ryan Oil Control Pore Balm เนาะก็เนื้อก็จะเป็นเนื้อบาล์มอ่ะอุ้ย เนื้อเป็นเนื้อบาล์มแบบนี้จริงๆแล้วแอบลองไปบ้างแล้วนะ เอาออกมาสิ โอเค โทษที เนื้อก็จะเป็นเนื้อ balm แบบนี้ แล้วก็เขาก็จะมีพับให้เนาะ แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเนื้อ balm แบบเนี้ย balm มันเป็นเนื้อ balm มันๆอ่ะไว้ลงที่ผิวอ่ะ ไว้แบบ เบลอรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆอารมณ์ primer เนาะ ก็ขออนุญาตลงก่อนละกัน กลิ่นมันจะออกแบบมิ้นท์มิ้นยังไงไม่รู้อ่ะยังไงแล้วก็ขออนุญาตลงแค่เฉพาะบริเวณ T-zone แล้วกันเนาะ ก็จะลง บริเวณ T-zone ก่อน ก็ตัวนี้จริงๆมีหรือจะทาหรือไม่ทาก็ได้นะ แต่เผอิญตักมีก็ทาแล้วกันเนาะเนาะ ให้อารมณ์แบบเตรียมผิวอะ ให้มันพร้อมแต่งหน้าให้มันดีขึ้นอะจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าตัวเนี้ย เนาะอ่ะประมาณนี้ ก็มาเนื่องจากว่ารูขุมขนแล้วก็มันใหญ่อะมันก็เลยอาจจะไม่ได้ พอบามอะไรขนาดนั้นเนาะ oil control ด้วยแหละควบคุมความมัน ดังนั้นก็ ขออนุญาตลงทั้งหน้าเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ว่าเขาควบคุมความมันด้วยแหละเนาะก็ทาเสร็จแล้วนะมันก็ผิวมันก็จะมีความลื่นนิดนึงอ่ะเหมือนเป็น balm ๆอยู่เคลือบอยู่บริเวณผิวเนาะก็จะประมาณนั้นอารมณ์นั้น อ่ะมาถึงตัวที่2ตัวที่2ก็เป็นเขาเรียกว่าตัว นางเอกของคลิปนี้ก็ได้เนาะเพิ่งออกเลยแหละตัวนี้คือ Cathy Doll Skin Fit Nude Matte Foundation ก็จะมีน้องไลอันอีกแล้วเนาะอยู่ บนแพ็กเกจต้องบอกว่ารุ่นนี้เขามี2สีนะแต่อีกไอ้สีที่เข้มกว่ามันเป็น A Peach ใช่ไหมแต่เราไม่ได้โปรดปราน A Peach อ่ะ แต่สีเนี้ยไลอันอ่ะมันเป็นน้องเป็นสีสว่างก็ดูซิว่าจะรอดไหมมันเป็นสี light beige อ่ะ รอดไม่รอดเดี๋ยวก็ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวลองดูนะไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่านะเกาหลีเนี่ย ขาวมากเนี่ยดูดิ <laughs> ไม่น่าจะรอดอ่ะดูดิรอดไหมไม่น่าจะรอด ลงบางๆแล้วกันนะถ้าขออนุญาตลงบางๆนะไม่งั้นเดี๋ยวหน้าจะเทาเนาะขออนุญาตลงเบาๆเนื้อก็มีความลื่นแต่ว่าเนื้อก็เหนียว หนาอยู่พอสมควรนะหนาอยู่พอสมควร ก็ ไม่มีกลิ่นแบบ จะว่ามีกลิ่นก็มีนะจะว่าจะไม่มีก็ไม่มีนะขออนุญาตแต้มนิดหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าตะกลัวเทา <laughs> แต่พอลงไปที่ผิวจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้เทานะเอาจริงๆเห็นปะ แต่พอทาลงไปที่ผิวแล้วอ่ะมันบางดีนะมันบางเบาอ่ะ มันบางเบาดีนะ มันไม่ได้หนาขนาดนั้นตอนแรกกลัวแล้วทาบนหน้ามันจะหนาเนาะต้องขออนุญาตลงแค่นี้ เราจะลงบางๆนะลงก่อนเราจะลงแค่บางๆแต้มทั่วหน้าเนาะ ตอนแรกกลัวจะไม่รอดมากเลยอะแต่ก็ดีนะเพราะว่าเนื้อ ตอนแรกกลัวเนื้อหนาอย่างที่บอกไปแต่เนื้อเขาก็ไม่ได้หมามาก ตามชื่ออะ nude matte เนาะ แล้วก็เนื้อก็ค่อนข้างไปทาง matte นะ ตามสมัยปัจจุบันอ่ะเดี๋ยวนี้อะไรที่เป็น matte อ่ะมันก็จะไม่ได้ matte จ๋าแบบ crack เหมือนสมัยก่อนแล้วด้วยเทคโนโลยีของมัน การแต่งหน้าต่างๆอ่ะนูดมันก็จะมีความ matte มันก็จะมีความ ชายๆอยู่บ้างความสบายผิวเนาะไม่ได้ matte เหมือนสมัยก่อนที่แห้งๆอะไรเงี้ยเนาะ ใช้เนื้อเกลี่ยได้เกลี่ยได้เลยสบายๆนะ ไม่เป็นคราบ แล้วก็ เนื้อค่อนข้างไม่ได้หนานะบาง ดูจากสีแล้วตอนแรกอะกลัวทาลงไปแล้วมันจะเทา แต่มันไม่เทานะ เพราะว่าเนื้อมันไม่ได้หนา เนื้อมันไม่ได้เข้มข้นเนาะ มันไม่ได้หนาเวลาเราทาลงไปที่ผิวอะมันก็จะแค่เคลือบบางๆบนผิวลงไป ถือว่าลงง่ายอยู่ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ ถือว่าไม่ได้เทา ตอนแรกกลัวไม่รอดมากเลย ตอนแรกคิดว่าจะได้ใช้หรือเปล่าเนาะสำหรับตัวนี้เนาะ Cathy doll Skin Fit เนาะ ถือว่าใช้ได้นะ ใครชอบแบบบางๆเบาๆเนาะ สีประมาณ NC ผิวประมาณ NC 30 35 อย่างตักอะแต่ว่าสี light beige ก็โอเคใช้ได้ยังได้อยู่นะ ลงแบบบางๆบนหน้าอะไรเงี้ย ก็จะได้ลุคประมาณนี้ ก็ ให้ความรู้สึกสบายผิวดี อาจจะไม่ได้ปกปิดอะไรมากเนาะอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันมันจะปกปิดหรือเปล่า จริงๆ คลิปนี้ไม่ได้คลิปรีวิวนะ แต่ก็จะลงให้ดูแล้วกันเนาะบริเวณหน้าแก้มตรงนี้ต้องจะลงหนาหน่อย ดูซิว่ามันจะปกปิดขึ้นไหมเนาะ ก็เห็นว่าขนาดลงเยอะอะมันก็ทำให้ผิวสว่างขึ้นนะ แต่มันไม่เทาอะดีจังเลย ถามว่าปกปิดไหมก็ไม่ได้ปกปิดอะเห็นไหม นะมันก็ยังมีรอยฝ้าอยู่ปกปิดได้นิดหน่อยนิดเดียวเท่านั้นแหละแบบเบาๆสบายผิว อ่ะโอเค เราใช้ไป2ตัวแล้วเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ อีก2ตัวสุดท้ายขออนุญาตทาแก้มก่อนแล้วกันเนาะเนื่องจากว่าตักไม่มีบลัชเนาะไลอันตักขออนุญาตใช้เป็นลิปแล้วกันนะลิปตัวนี้ชื่อ Velvet Lip Tint เนาะของ The Face Shop เป็นน้องไลอันตัวแพ็กเกจก็จะเป็นน้องไลอันแบบนี้ นี่มาเป็นน้องไลอันเลย แล้วก็ตัวลิป ก็จะเป็นสีประมาณนี้ หัวก็จะเป็น applicator แบบนี้ เนาะสีก็จะออกเป็นแบบ โอ้โห ชมพูแบบ <laughs> ชมพูชมพูอ่ะ มีความชมพูมากอ่ะ เนื้อเป็น lip tint เนาะ ตามสไตล์ lip tint เนื้อก็จะ ดูแบบ แต่นี้มีกลิ่นน้ำหอมชัดเจน เนื้อก็จะค่อนข้าง ชัดเจนเนาะแบบนี้ตามสไตล์ lip tint เนาะแล้วก็น่าจะติดทนเลยแหละ lip tint เนาะ ด้วยจากสีแล้วขออนุญาต <laughs> นิดเดียวเท่านั้นเลย ไม่งั้นจะแบบมันขอจุดเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยจุดเดียวแค่เนี้ย2จุดพอละไม่งั้น ด้วยความว่าเขาเป็น lip tint เนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบ <laughs> เวอร์วังอลังการมาก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบเป็นตูดลิงนะดังนั้นค่อยๆทานะเนื่องจากสีแรงอยู่นะเนาะ เราจะทาแค่นี้ก่อน <coughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะแต้มอีกขออีกจุดเดียวไม่งั้นเดี๋ยวเป็นตูดลิงแน่นอน เนื่องจากสีมันค่อนข้างชมพูมากแรงมาก เพราะว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายอ่ะเราจะต้องลงแป้งอีกทีหนึ่งเนาะขออนุญาต ทาให้มันเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวลงแป้งมันจะจางลงไปอีกนิดนึง ไม่งั้นมันจะเป็นตูดลิงมากเลยเนี่ยเห็นปะ ก็ต้องรีบเกลี่ยนิดนึงนะเห็นปะมันจะเป็นจุดอะเนี่ยเห็นปะแดงมากเลยตอนนี้ ขอลงเข้มไว้ก่อนนะตอนนี้อาจจะเห็นว่าโหพี่ตั๊กทาเป็นแดงเป็นแดงเป็นตูดลิงเลยเดี๋ยวมันจะพักมันจะจางแล้วเดี๋ยวเราลงแป้งมันจะจางลงกว่านี้อีกเนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคตอนนี้อาจจะเห็นว่าแสงเริ่มหมดแล้วนะฝนจะตกเนาะไงต้องรีบแต่งเนาะเดี๋ยวแสงหมด มาตัวสุดท้ายละสุดท้ายของวันนี้อันนี้ก็เพิ่งออกเหมือนกันเนาะก็เป็นของ Cathy doll เหมือนกัน Cathy doll เนี่ยลิปเขาออกมาทั้งหมด2รุ่นนะที่เป็น Kakao แต่อันนี้เป็นรุ่น Healthy Lip Glow นะชื่อสีตัวนี้คือ Coral Peach เนาะ Coral Peach ก็เป็นน้องไลอันแบบนี้ตัวแท่งก็จะมีหน้าน้องไลอันตรงนี้เนาะ อ่ะอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะ ขออนุญาตแกะแล้วก็ลองไปพร้อมกันลิปก็จะเป็นสี Coral เนาะ <laughs> ซึ่งจะไปด้วยกันได้กับนี่ไหมเนี่ย <laughs> ดูแก้มดิกับปากดิสีคนละแนวเลยชมพูกับ สีออก Coral เนี่ย สีก็จะนิดๆหน่อยๆเห็นไหมเห็นสีไหมก็จะเป็นสี Coral เนาะตามสไตล์ลิปโกไม่ได้เนื้อไม่ได้แบบสีไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นเนาะ เนาะ ก็ลิปโกมีความหนืดๆนิดหนึ่งเนาะปักเลยแล้วกัน แต่สีแบบเนี้ยเวลาทาบนปากอะทาไปเลยเต็มปากอย่างเราก็ทาไปเลยสีมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นแล้วอ่ะ ได้ก็คือความวาวเห็นป่ะมันเนี่ย จะมีสีขึ้นมานิดเดียวนิดหน่อย ทาแบบเต็มปากได้เลย ประมาณนี้ ก็เป็นลิปโกที่ให้ความชายอยู่เนี่ยเห็นป่ะ แล้วก็ไม่เหนียวนะไม่เหนียวให้ความ ชุ่มชื่นประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะแต่ว่า เนื่องจากว่าปากมันไม่ค่อยเห็นสีถ้าขออนุญาตใช้ลิปทินตัวเนี้ยแต้มข้างในนิดนึงแล้วกันเนาะนิดเดียวพอไม่งั้น จะ อลังการงานสร้างมากเลยขออนุญาตแต้มนิดเดียวนะสีอย่างเงี้ยไม่สามารถทาเต็มปากได้นะไม่งั้นจะ ทาแค่นี้ เห็นนะทานิดเดียวเนี่ย ขออนุญาตใช้ลิปบาล์มไอ้ลิปโกเมื่อกี้ทาอีกทีนึง ต้องบอกวันนี้แต่งหน้าแรงมากเลย <laughs> ปกติไม่ได้แต่งหน้าแรงขนาดนี้นะอาจจะเห็นว่ามันแรงนะค่อนข้างแรงเห็นป่ะ แต่ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคน้องไลอันก็ได้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไป finish หน้าทั้งหมดก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาจะให้ดูว่าลุคของวันนี้ที่ใช้เครื่องสำอางที่เป็น character ของน้องไลอันทั้งหมดออกมาแล้วเป็นยังไงเนาะโอเคเราไป finish หน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยสิ่งที่ทำมาเพิ่มก็คือไปลงแป้งเนาะ ลงแป้งเซตมาใช้ของกุชชี่เนาะแล้วก็ brow gel วันนี้ไม่ได้เขียนคิ้วนะใช้แค่ brow gel ทำให้คิ้วมันเรียงเป็นเส้นแล้วก็ ฉีด facial spray ของ MAC เนาะเพิ่มมา แล้วก็เซ็ตผมมา ก็จะได้ลุคประมาณนี้ วันนี้เครื่องสำอางที่ใช้เครื่องสำอางไหนวะอีกอย่างนึงไปไหนโอ้ ใช้เครื่องสำอางจากผลิตภัณฑ์จากน้องไลอันทั้งหมดเนาะที่ได้วันนี้ ก็ทั้งหมดมี 4 ตัวเนาะทวนหน่อยเนาะก็มี The Face Shop Oil Control Pore Balm เนาะ มีCathy doll Skin Fit Noodle Foundation เนาะแล้วก็มีตัว Lip Tint Velvet Lip Tint ของ The Face Shop เนาะ แล้วก็มีตัว Lip Glow ของ Healthy Lip Glow ของ Cathy doll ก็จะได้ลุคประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วยเนาะก่อนแต่งหลังแต่งก็ใครอยากลองแต่งตามก็แต่งได้เลยเนาะเครื่องสำอางวันนี้อาจจะก็อย่างที่บอกต้องขออภัยสินค้าบางตัวมาอาจจะหมดไปแล้วเนาะก็ลองใช้ตัวของ Cathy doll แล้วกันก็ได้ลุคประมาณนี้ ให้ดูชัดๆอีกที ตอนนี้นี่ข้างนอกมืดมากแล้วนะ เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วเพราะฝนจะตกเนาะอ่ะยังไงก็ลองแต่งตามแล้วกันแต่งโดยเครื่องสำอางจากผลิตภัณฑ์ character ของน้องไลอันวันนี้ได้ประมาณนี้ อ่ะโอเคก็รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo เนาะแล้วก็ลองติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะอยากให้ subscriber ถึงพันเร็วๆเนาะไงก็รบกวนทุกคนที่เข้ามาดูเนาะก็ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันเราจะได้เงินรายได้เนาะช่วงนี้หิวเงิน <laughs> ล้อเล่นอะยังไงแต่ก็ไปก่อนนะยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ